สวัสดีพี่น้องป้องป่ายเบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้องมาเบิ่งมื้อนี้เฮาสิเฮ็ดหยังกิน เฮาสิเฮ็ดน้ำยาขนมจีนจ้านี่เฮาต้มปลาทูต้มพริกต้มเครื่อง เอ่อเครื่องหอมลงไปหมดแล้วเด้อจ้า ต่อเลย เครื่องที่เฮาต้มไว้เมื่อกี้นะพี่น้องเนาะ เฮาก็นำมาตำเลย เฮ็ดเฮ็ดน้ำยาขนมจีนแบบง่ายๆเนาะกินแบบง่ายๆสูตรของเฮาเอง ไม่ได้อ้างอิงจากไผ รสชาติดีพร้อม
นี่ตำตำอหย่างแน่นี่แม่ครก
คุณนะ ตำกระเทียมจ้าตำกระเทียมลงไปแล้วก็ใส่พริกที่เราต้มลงไปด้วยพริกถ้าจะให้น้ำขนมจีนแดงต้องแช่น้ำก่อนเด้อจ้า
ร้านนี้อะไรยาว
อันนี้กระชายจ้ะ ใส่ลงไปเลย คืออยากกินแม่พี่น้องเห็นกับเจ้ากินก็อยาก ลงไปเลย มักกินกระชายอยู่แล้ว ใส่กระชายเยอะๆจะได้อร่อย โอ้ยบงบุ เดี๋ยวตำเพื่อจะแลก ก็เบิ่งตอนตำปลาทูนะ
ๆอ่ะแหลกหรือยัง
แลกแล้วจ้านี่มืดบอกพี่น้อง อยากมืดแล้วเด้อในยาม
บ่มืดดอก
จักโมงหกโมงแรงแหละกาป่าสักทุ่มหนึ่งแหละ แรกแล้วครับก็ใส่ปลาลงไปเนาะพี่น้อง ส่วนโตเด้อส่วนโตเฮาบ่มักปลานิล อืมน้ำขนมจีนนะเฮาบ่มักปลานิลส่วนตัวเฮาคิดว่าปลานิลมันคาวอ่ะ ต่อให้เฮาสิเฮ็ดแบบ คนเฮ็ดดีส่ำใดก็ตามมาเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นออกมาเฮารู้สึกว่าปลานิลมันจะมีกลิ่นคาว ส่วนตัวชอบปลาทูเนาะแต่พ่อแต่แม่แต่ผู้เฒ่าโบราณโบราณก็ใส่ปลาทูกับปลาค่อเนาะเฮ็ดเนาะ น้ำข้าวปุ้นอันนี้เฮาเฮ็ดปลาทูใส่ปลาทูทั้งหมดสามตัวเข่งหนึงยี่สิบห้าบาท ถ้าซื้อปลานิลบ่ได้เด้ยี่สิบห้าบาทอ่ะ แม่นบ่ล่ะ โลนึงเท่าไหร่ล่ะปลานิลเดี๋ยวนี้ไอ้
ร้อยมันแล้ว แปดสิบถึงร้อย
แปดสิบพุ่นนะเออ บ่ได้เด้อซื้อปลานิลบ่ได้เราต้องใช้ปลาทูเลยรสชาติอร่อยกว่ากันกลมกล่อมเพราะปลาทูมันมีความเค็มอยู่ในโตมันอยู่แล้วไง มันกะสินัวกลมกล่อม เนี่ย ตำให้มันเข้ากันกับเครื่องแกงทุกอย่างแล้วเราก็จะเอาไปคั่ว เอาไปคั่วใส่กับกะทิ นะจ๊ะนะจ๊ะ มักเผ็ดก็ใส่เผ็ดอืมมักบ่เผ็ดก็บ่ต้องใส่เผ็ด แต่เราก็คิดว่ามันสิบ่เผ็ดเดี๋ยวนี้
ประเภทกระปุกเอา
เพราะว่าเฮาสิเฮ็ดแล้วเฮาสิแบ่งไปให้ผู้เฒ่ากินนำหั้นนะพี่น้อง เฮาก็เลยบ่เฮ็ดเผ็ดหลายปานใด ส่วนตัวแล้วมักกินกระชายเนาะ มักกินกระชาย ตำใส่บ่พอทุบใส่อีก เสร็จเรียบร้อยเราจะไปคั่วกันเลย
อันนี้น้ำอะไร
กะทิจ้า โอ้ยหอมจะกินของหวานนี่ได้กินกะทิแล้ว ได้กินกะทิแล้วค่อยขึ้นมาอยากกินของหวาน
เอากะทิมาทำอะไร
จะมาคั่วกะทินะจ๊ะ ใส่กับเครื่องที่เราตำเมื่อกี้นี้ทั้งปลาทู นี่ทุกอย่างแหละเครื่องแกงทุกอย่างที่เราตำน่ะ มีกระชายมีกระเทียมถ้ามีหอมแดงก็ตำใส่เข้าไปด้วยนะจ๊ะ ทำไมถึงคั่วคั่วมันหอมคั่วมันขึ้นมันพี่น้อง นี่ สูตรยายทองคำมันจะเป็นยายทองคำ อันนี้จะว่าเป็นอ่า อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรน้ำยากะทิก็ไม่ใช่เนาะเพราะว่าเราใส่ปลาร้าเออก็ออกผสมอ่ะ
อืม
คือผสมป่ากับกะทิเนาะพี่น้อง คั่วไปเรื่อยๆล่ะ คั่วไปจนมันแห้งอ่ะ นี่กะทิเหลือพรุ่งนี้ทำขนมหวานกินไหม เหลือไหมวะเนี่ยเหลืออยู่นะเนี่ยเหลือนิดนึง ใส่กะทิเยอะมันก็จะไม่อร่อย ผัดก็ใช้เวลาอยู่ดีฮะ
ลูกค่อย ลูกค่อยก็อยาก
อยากแล้ว
กระต่ายน้อย
อ่ะ รอเวลาผัดก่อน
หอม
อันนี้น้ำน้ำที่เราต้มปลาทูเมื่อกี้เรากับปรุงไปแล้วเนาะใส่ปลาร้ากับเกลือแล้วเราจะมาปรุงใส่ตรงนี้ต่อนิดนึงเนาะ ดูให้ดีนะจ๊ะชั่ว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 อืมใส่หลายนัวหลายใส่หน่อยนัวหน่อยรสดีนิดนึง
อันนี้แหละมันน่ากลัว โอ้ยหัวผัวสีล้านกับบัวานเนาะ
โอ้ยไม่ร้านหรอก เขาวิจัยมาแล้วผงชูรสไม่ได้ทำให้ผมหล่นแล้วก็หมอยหล่นนะจ๊ะ
ไม่เชื่อใครทั้งนั้นอ่ะ
จริง อืมอืมอืมใส่ไปเลยรสดี
โอ้ยนี่กับชูรสนั่นนะ
โอ้น้ำตาลอยู่ข้างบน เดี๋ยวไปเอาน้ำตาลก่อน
น้ำตาลกระป๋อง
น้ำตาลนะจ๊ะไม่ใช่ชูรสนะจ๊ะ ใส่ลงไปเลยนิดนึงให้มันกลมกล่อม แล้วก็คั่วต่อจ้า คั่วต่อ ก็ค่อยสิจาม คั่วจนหอมด้วยพี่น้องจนหอมจนแห้ง แซ่บแน่นอนพี่น้องเออ
บอกคนที่เล่นเจ็ตเอิ้นพาหมาไปจูงหมาไปเล่นหิมะมื้อเช้านี่เบิ่ง
<laughs> สูตรพัชชาแซ่บแน่นอน คั่วอยู่นี่แหละมันหอมหมดละ มันก็สินานเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะมาเบิ่งกันตอนที่เราจะปรุงน้ำยาขนมจีนเนาะ คั่วจนแห้งแบบนี้พี่น้อง ได้ที่แล้ว
เอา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 
เปลี่ยน ครับเบิ่ง หอมป้อมก็มีตัวเนี้ยขอพี่ เห็นแล้ววะเห็นแล้ววะ พี่น้อง
อืม
ค่อยต้มน้ำปลาแดกไว้เมื่อกี้มันฮ้อนก็ค่อยสิไปเอาอันเครื่องที่ค่อยตำใส่เนาะค่อยก็เลยมาเก็บหอมป้อมไว้ก่อนพักเครื่องเคียง มีแต่
ขั้นตอนขั้นตอนเก็บสด
แต่ยาโอ้ย
ๆต้นน้อยๆว่ะ
ฮะ มีแต่หญ้าอยู่วะ ค่อยแน่เบิ่นเขาต้นมันบนนี้ มาเก็บก็มาเก็บมือแล้วเนาะเฮาก็ได้
เอาเอาไฟไปถือเอาบ่
ฮะ หมดแล้วอันนี้เจ้ากินได้ค่อยอยู่ว่าพักอันนี้
โอ้ยไอ้เอาใส่ทีเดียวจบ
หมดแล้วเฮาไปกินเมี่ยง
อืมผู้ข้าบ่กลับ
มากิน หอมป้อม
อืมบ่ต้องขายหรอกแปลงนี้น่ะกินเถอะ
เออ แกงนี้ปลูกไว้กินนี่แหละ
สองแปลงเนี้ยอันผักชีนี่
ผักชีก็จะไปกินเมี่ยงคือกัน
บ่มีเหลือหรอก
กินเก่งกว่าท่านกินผักปั่นว่ากินหญ้าเนาะ ปั่นงัวกินหญ้ารู้ติ
โอ้ไปรูปเป็นซั่น
เอาบ่รู้มันไหนมัน
โอ
ถอนบ่ได้เนาะ
้เจ็บผักบ่เป็นนี่
เออคนเก็บเป็นนี่มามาเก็บผักที่ท้ายนี่ บ่รู้มันไหนมันบ่เห็นหอต้นมันถอนไปกระถือแต่ต้นหญ้า
อื ม น้ำก็บ่ได้รดซ้ำแรงนี่
ห่วงไว้อย่างที่ใจก็สิกินอยู่แล้ว
บ่ได้หวงมันบ่ได้โหด
มันซุ่มอยู่หญ้ามันหลาย
มันซุ่มอยู่สองแปลงไอ้เป่งน้ำใจนั่น แปลงดอกไม้แฮ่งเป่งใจหลาย
ดอกไม้ก็บ่ได้หย่อนไปปลูกจ้างเดียวว่าจะไปปลูกก็ได้
มันบ่ว่าง
โคตรโคตรโพลีดิหญ้า กินอะไรยังยาก ขี้ดินมันแก่นเวลาเราดึงออกมันไกล
เอากระแรงนี่มันบ่ได้หดน้ำดี
ฮะ
ปกติหดน้ำมันก็ดึงออกนะ
มันบ่มีขี้แคบใส่นะ เกิดยากยากเดี๋ยวผักหอมป้อมนี่
เฟืองมาใส่
เดี๋ยวปลูกชั้นหน้าก็กินเท่านี้มันเบิดก่อน
จะเอาซาเล้งพี่เอ
พอแล้วค่อยกินผู้เดียวนี่ละเบิ่งมาคือบ่มีคนกินน้ำ
บ่กิน
ไปเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นต่อกันน้ำฮ้อนแล้ว
ผักบุ้งเบาบ่
เราจะมาเก็บตอบก่อน ที่เราคั่วเสร็จเอาลงไปเลยจ้ะ โอ้ยเสียดายได้ติดทัพพีติดจอง
น้ำใส่ละวะตักน้ำมัน
บอกแล้ว เราจะทัพพีจุ่มลงไปเลย
ตักน้ำลงในกระทะแกงแกงแกงแล้วก็เทลงเอา จะได้นะ
เนื้อปลาทูล้วนๆนี่ เนื้อปลาข้อกับแซ่บนะ แต่เนื้อปลานิลนี่ข้าวอ่ะ จะคล้ายๆน้ำยาป่าเลยเนาะแต่เขาใส่กะทินิดนึง โอ้ยหอมหอมเนาะ
สมมติว่าบ่มีเลือดบ่มีไก่เนาะ
บ่มีอย่างใส่เลย
บ่มีขาย
ยุงก็หลายหลายพี่น้องเอ้ยบักค้ำมาแล้วอื้อโคตรโพดีอ๋อหรอ เอาสิทุบกระทายกันอีกก่อน พอน้ำมันร้อนมันก็เริ่มนี่ซึมมาสามีเห็นปะ น้ำแดงๆเป็นตะกินมันก็จะขึ้นมาพี่น้อง เห็นปะ ไม่ต้องสู้มันแตก
เอาให้เพิ่นเบิ่ง ถุงละสิบห้าบาทครับ สั่งได้พูดแล้ว คือบ่
ใส่เกลือนิดนึง เกลือเขาเบิดบ่
โอ้เกลือเป็นกระสอบ
เพราะว่าเฮาเสียดไว้เค็มจักหน่อยเพื่อเอากินกับข้าวปุ้นเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ยยุง โคตรโห
เพื่อกินกับข้าวปุ้นมันจังสิแซ่บ ไฟมันค่อยแบบมันจะแห้งอยู่ดีเนาะ
แห้งหัวแก๊สมันหัก
ชิมอีกรอบ ได้ที่แล้วจะปรุงแล้วพี่น้องก็ใส่ลงไปเลย
อะไรใส่อะไร
ผักหอม เพิ่มสีสันมันหอมเนาะ
หอมหอมป้อมบ่ใส่บ่
บอใส่แต่หอมป้อมไว้กินคู่ปิดแก๊สก่อน เนี่ย สีสันไปตะกินบ่พี่น้องน้ำขับปุ้นค่อย คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ยขอบอกขอบใจผู้ที่ติดตามผู้ที่รับชมเนาะพี่น้องเนาะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เฮาเด้อพี่น้องไปพ้อกันอีกคลิปสองตอนกินข้าวปุ้นนะพี่น้องเนาะอยู่ดีมีแห้งอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนจ้าไปแล้วจ้า